สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ใน map Grow a Garden ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดในเรื่องของการที่ตัวเกมนะครับได้ทำการปิดเทรดสัตว์เลี้ยงนะฮะซึ่งการปิดเทรดสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็มีคนสงสัยนะครับว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยเขาปิดเพราะว่ามันเกี่ยวกับบั๊กไหมผมจะให้ก็ไม่ได้ <laughs> จะให้ดูไง อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ 1570 ซึ่งณปัจจุบันณตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ไปที่ 1572 แล้วนะครับ ซึ่งคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยที่เขาปิดเทรดเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องที่เราทำบั๊ก cooldown สัตว์เลี้ยงไหมนะฮะ บั๊ก cooldown สัตว์เลี้ยงที่ผมทำไปคลิปที่แล้วเลยปลาหมึก 15 วิ หรือใครทำเจ้าหูส้มนะฮะหรือเจ้าเขาเรียกว่าอะไรนะ ดีโลอ่ะดีโรนะเจ้าตัวดีโรอย่างเงี้ยไดโรเนาะก็ นั่นแหละให้เหลือ 1 นาทีหรือว่าทำตัวอื่นๆให้เหลือแบบ cooldown น้อยโดยใช้บั๊กลิงนะฮะซึ่งตรงนี้ถามว่าเกี่ยวไหมอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่า มันใช่ไหมนะครับแต่เดี๋ยวเราไปอ่านบทความบน Discord จากคุณเจนเดลผู้พัฒนาโดยตรงนะฮะว่าเขาปิดเทรดเพราะอะไรกันแน่ไปครับเรามาดูอันแรกกันเลยนะครับก็คือนี่นะ โดยตรงจากผู้พัฒนาเลยคุณเจนเดลนะครับนี่เลย อันนี้คือผู้พัฒนาคุณเจนเดลโดยตรงเขาก็มาตอบนะฮะว่า สาเหตุนะครับที่เขาปิดนะสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาเขียนว่าปิดชั่วคราวเนาะ สาเหตุที่เขาปิดเพราะอะไรครับดูครับ นะเขากำลังที่จะบอกว่าดูปเนี่ยมันกลับมาอีกครั้งนะ มันกำลังกลับมาอีกครั้งเขาก็เลยรีบที่จะปิด รีบปิดเลยและเขากำลังแก้ไขอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเจนเดลให้เหตุผลว่าที่เขาปิด เทรดสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันเป็นเพราะสัตว์ดูปกำลังกลับมาซึ่งตรงนี้ต้องชมนะฮะคือผมว่าน่าจะมีคนแบบผมว่านะคะน่าจะต้องมีคนแบบกำลังคิดว่าเฮ้ย มันปิดเพราะแบบบั๊กลด cooldown บั๊กอะไรหรือเปล่าแต่อันนี้คือคุณเจนเดลตอบโดยตรงเลยว่าไม่เกี่ยวนะมันที่เขาปิดเพราะว่าดูกำลังกลับมา
สวัสดีนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop นะฮะใครกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงภายในเกม Grow a Garden นะครับ ไปดูกันได้ที่ร้าน Nemo Shop นะครับอย่างที่ผมถือเลยฮะ Raccoon Nemo Shop มีครับราคาจับต้องได้นะฮะหรือใครนะครับสนใจสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆนะครับก็สามารถทักไปสอบถาม Nemo Shop ได้เหมือนกันนะไม่ได้มีเพียงแต่สัตว์เลี้ยงภายในเกม Grow a Garden ขายนะครับยังมีในส่วนของไก่ต้นไม้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้น Sunflower ต้น Candy ต้น Dragon Pepper นะครับสามารถไปเลือกดูกันได้นะฮะ หรือใครสนใจเงินภายในเกมก็ได้เหมือนกันนะฮะฝากร้าน Nemo Shop ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
และเขากำลังรีบแก้ซึ่งตรงนี้ผมชมเลยว่าเกม Grow a Garden เนี่ยพอมีบั๊กอะไรเนี่ยจัดการไวมากนะแล้วยิ่งเป็นบั๊ก dupe เนี่ยมันเสียหายเนาะซึ่งคนที่แบบโดนแบบสัตว์ dupe อาจจะใช้งานไม่ได้หรือโดนดึงคืนหรืออยู่ๆหายจากสวนเนี่ยซึ่งมันไม่คุ้มมันเป็นการทำให้แบบคนซื้อต่อมาก็เสียเงินซึ่งตรงนี้ผมชมมากว่า Grow a Garden จัดการไวนะฮะแต่ถามว่ามันจะมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องของบั๊กลิงไหม อันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเฮ้ยจริงๆมันอาจจะมีด้วยแต่เขาอาจจะไม่ได้พูดมาในนี้ว่าเขาจะแก้บั๊กลิงด้วย ซึ่ง ก็มีคนถามเหมือนกันว่าตอนเนี้ยบั๊กลิงเนี่ยยังทำได้อยู่ไหมเดี๋ยวผมจะอัดคลิปอีกรอบหนึ่งนะฮะในเวอร์ชัน 1.572 เนาะทดลองทำว่าได้ไหมหรือถ้าใครลองทำแล้วเราได้บั๊กลิงก็ลองคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยบั๊กลิงอ่ะมันยังทำได้อยู่นะครับณตอนนี้นะซึ่งวิธีการทำก็คลิปที่แล้วย้อนไปดูกันได้นะครับอ่ะ แล้ว เทรดนะระบบเทรดเนี่ยจะกลับมาตอนไหนเขาก็ได้พูดไว้ อีกอันหนึ่งตอน 9 โมงเลยนะตรงนี้เลยนะเขาได้บอกนะครับว่าระบบเทรดเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งในสัปดาห์หน้าก็สัปดาห์หน้าระบบเทรดจะกลับมานะฮะซึ่งอัปเดตหน้าเนี่ยวันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยไอ้บั๊ก ลิงจะหายไหมหรือ cooldown จะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันหรือคนที่ทำบั๊กหมึก15วิเนี่ย มันจะกลับมาเป็นแบบเดิมไหมอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นในอัปเดตวันเสาร์นี้ที่จะถึงเนาะซึ่งเขาก็ได้พูดเนาะว่าตรงเนี้ยว่าเขาขอโทษนะฮะในเรื่องของอัปเดตที่เฮ้ยเขาให้โอกาสออกมัน 0.08 ซึ่งเอาตรงๆอ่ะ 0.5 ก็น่าเกลียดแล้ว <laughs> ใช่ไหมสำหรับคนเติมอ่ะและนี่แบบ 0.08 อ่ะคือมันโอกาสน้อยน้อยมากๆนะสำหรับเจ้าไอตัวจิ้งจอกเก้าหางอ่ะนี่นะคิซึเนะเนี่ยคือแบบ อ่ะเขาก็ได้ขอโทษว่าแบบ เขาทำ 0.08 มันน่าเกลียดจริงๆเขาอาจจะแบบขอโอกาสแก้ตัวแล้วก็อยากให้ เนี่ยช่อง community ของเขาเนี่ยนะครับเนี่ยช่อง community ของเขาเนี่ยเสนอไอเดียแบบ ต่างๆนะครับท่านอันไหนน่าสนใจเขาก็จะหยิบมาทำคล้ายๆกับอีเวนต์ไดโนเสาร์ที่แบบทุกคนขอกันเขาก็หยิบมาทำจริงซึ่ง Grow a Garden เนี่ยผมชื่นชมจริงๆว่าเป็นเกมที่เรียกได้ว่า เฮ้ย มองผู้เล่นเป็นหลักนะครับแล้วก็ ใส่ใจผู้เล่นนะครับมองผู้เล่นใส่ใจผู้เล่นแก้ปัญหาไวมากนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ มี community อ่ะแบบเฮ้ยผมเห็นน้อยนะ GM ที่แบบจะมาลงเล่นกับผู้เล่นจริงๆผมเห็นน้อยมากน้อยเกมแต่อันเนี้ยสุดๆจริงๆนะไม่ว่าจะแบบช่องทางต่างๆที่แบบเล่นด้วยกันง่ายอย่าง Discord TikTok นะฮะหรือว่าในตัวเกมเองก็มีการแบบช่วงอัปเดตก็จะมีพิมพ์ข้อความเล่นอีเวนต์กันสนุกๆซึ่งผมว่า GM เขาเป็นกันเองแล้วมันทำให้เนี่ย community มันเข้มแข็งนะฮะก็เลยแบบเฮ้ยสุดยอดนะฮะอันนี้ผมชมเลยว่า Grow a Garden คือสุดๆนะครับแล้วก็ อ่ะอันนี้เขาก็ได้เปิดโพลไว้นะฮะซึ่งใครอยู่ใน Discord ก็มาโหวตกันได้นะฮะซึ่งเขาก็จะถามนะฮะในส่วนของ เขาเนี่ยถามว่าอยากให้ ในส่วนของ ระบบเทรดเนี่ยกลับมาในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าไหมซึ่ง คนโหวตคำว่าใช่ครับ ผมก็โหวตไป 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แสนกว่าคนโหวต <laughs> ก็เดี๋ยวคิดว่าเนี่ยแหละเขาน่าจะยึดตามผลโหวตนะฮะ อย่างเนี้ยฮะ เนี่ยเขาก็ยึดตามผลโหวตส่วนใหญ่เนี่ยฮะเนี่ยนะครับ ที่เขาถามว่าเกี่ยวกับเรื่องของเมล็ดฤดูร้อนควรไปเอาไว้ซ้ายมือไหมเนี่ยเขาก็โหวต 87%เขาก็ไปไว้ซ้ายมือจริง ๆ ซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวคิดว่าสัปดาห์หน้าเนาะระบบเทรดน่าจะกลับมานะฮะ
เฮ้ย ผล candy ยักษ์ ไปขโมยผลดีกว่า เออโอ้ Robux หมด ใครกำลังมองหาร้านเติม Robux ราคาถูกต้องมารุช็อปโนหนึ่งเท่านั้นนะฮะ สนใจสามารถทักแฟนเพจไปสอบถามมารุช็อปโนหนึ่งได้เลย Robux ราคาถูกที่สุดนะครับผม ไปจัดกันได้เลยครับที่มารุช็อปครับ
ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสารข้อมูลเรื่องระบบเทรดนะซึ่งคนก็อาจจะถามว่าถ้าสัปดาห์หน้าไม่มาเนี่ยจะทำยังไง ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คืออยู่ที่ทางตัวเกมเลยว่าเขาจะเปิดตอนไหน เราก็ต้องไปลุ้นกันนะครับ แต่เรื่องการปิดเทรดนะครับ ทางผู้พัฒนานะฮะหรือว่าคุณเจนเดลไม่ได้บอกเลยว่ามันเป็นเพราะบั๊กลิงนะหรือเขาอาจจะรู้แล้วว่ามันมีบั๊กลิงแต่เขาอาจจะมองว่าเฮ้ยมันอาจจะยังไม่อยากแก้ไหมหรือว่าแบบมันอาจจะเกี่ยวแต่เขาไม่ได้พิมพ์มา มันก็ตีไปได้หมดนะทุกคนคิดเห็นยังไงลองบอกกันได้นะฮะซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ณตอนนี้ผมก็กำลังทำในตัวอื่นๆอยู่นะฮะเพราะว่าบั๊กลิงเนี่ยมันสามารถทำตัวอื่นๆได้เผื่อคนไม่รู้นะไม่จำเป็นจะต้องทำหมึกทำทีเล็กทำอย่างตัวอะไรนะ ตัวแบบที่มันลด cooldown ไวๆอย่างเงี้ยอาจจะไปทำตัวอื่นก็ได้ลองตัวอื่นๆดูก็เดี๋ยวลองดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับแต่คิดว่าเสาร์นี้ก็มีโอกาสที่จะ cooldown 15 วิกลับมาเป็นแบบเดิมไม่ก็แก้อาจต้องไปรอดูอีกทีหนึ่งนะครับระหว่างช่วงนี้ใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนะครับผมนะ